นี่จ้า ปูดองนายั่วๆ จ้า มาดองอีกะปูกันเด้อจ้า อีกะปูดอง อีกะปูนาจ้า ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า เราก็จะมาใส่ผงนัวนิดนึง แล้วก็กระเทียม ใส่ลงไปจ้า มักรสใดกะดองรสนั้นเลยเด้อจ้า ใส่น้ำตาลด้วย ผู้ใดบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่เด้อจ้า แต่ว่าอันนี้มักหวานจ้ะ สิใส่หลายเติบจ้ะ แล้วก็น้ำปลาจ้ะ ใส่ลงไปเลย ดองสดเด้อจ้าพี่น้อง ดองสดๆ เลย ใส่น้ำปลาไปมันท่วมโตอีปูพุ้นล่ะจ้ะ อีปูค่อยสิบ่เน่าจ้ะ น้ำปลาสดเลยเด้อจ้ะ บ่ได้กวนจ้ะ ประมาณนี้ก็ได้แล้วจ้ะ แล้วเราก็จะทำการปิดฝากันเลยจ้า แล้วแล้วจ้ะพี่น้อง เขย่าเช็ค เช็ค เช็คหน่อยจ้ะ ได้แล้วจ้ะ เอาไว้อุณหภูมิห้องมื้อหนึ่งเด้อจ้ะ แล้วก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้จ้า นี่จ้ะ ปูดองของเราก็น่าจะเป็นแล้วจ้า เก็บไว้ 1 วัน 1 คืนแล้วนะจ๊ะ เราจะมาดูกันจ้า ว่าจะน่าหม่ำไหมจ๊ะ น้ำดองอีปูหอมมากเลยจ้า จะลองเอามาแกะดูนะจ๊ะ มาชมจ้า ปูดองของเรา อื้อหือ ดูเลยจ้า ดอง 1 วัน 1 คืนได้ประมาณนี้จ้า หอมหอยๆ ตัวที่สองจ้า นี่จ้า ฉ่ำๆ เลย อื้อหือ ตัวนี้ไข่เหลืองๆ เลย มีแต่โตเป็นตาแซ่บจ้ะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ เอาคำข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาจ้ำ มันสินัวนะจ๊ะ อดใจบ่ไหวจ้ะ ขออนุญาตซีมหน่อยเด้อจ้า หอมจ้ะ หอมนัว แซ่บ นี่จ้า